สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมวันนี้รีวิวรถไถหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถล้อแท็กครับรถไถล้อแท็กรุ่นนี้จะเป็นอิเซกิครับอิเซกิ ที พี ซี สองหนึ่งสาม พิโกโลนะครับผมยี่สิบเอ็ดแรงเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบเป็นล้อแท็กแท็กยางนะครับแท็กสามเหลี่ยม เหมาะสำหรับลงนานะครับผมคันนี้ ตัวนี้บอกราคาก่อนเลยนะครับผมตัวรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมพิโกโลสองหนึ่งสาม ที พี ซี สองหนึ่งสามล้อแทร็กนะครับ ตัวนี้ใช้งานมาน่าจะรอบที่สองนะครับ หนึ่งพัน กับอีกสามสิบสามชั่วโมง นะครับ มาพร้อมกับตัวโรตารี่เมตรหกสิบนะครับผมเมตรหกสิบ มีตัวสวมเร็วของโรตารี่ด้วยนะครับ แบบสวมเร็วนะครับตัวนี้ ใส่ง่ายใส่สบายนะครับ ใบโรตารี่เต็มนะครับ ใบโรตารี่เต็ม ครับ นี่นะครับ รุ่นนี้มีแขนลากเรียบร้อยนะครับถอดใส่ผานได้เลยนะครับ ถอดใส่ผานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle ครับ shuttle นี่นะครับ shuttle ตรงใต้พวงมาลัยเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังที่ที่ที่ก้านนี้ได้เลยนะครับผมเดินหน้าถอยหลัง นะครับโรตารี่มีสามเกียร์นะครับโรตารี่มีสามเกียร์ ครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีโรตารี่เกียร์หมุนกลับอีกหนึ่งอันนะครับหนึ่งเกียร์นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองขับให้ดูครับผม นะครับอิซากิ ที พี ซี สองหนึ่งสาม นะครับผมรถนำเข้าจากญี่ปุ่นยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้น้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับยังไม่ได้เติมนะครับผม โรตารี่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ถอยนะครับโรตารี่หมุนกลับนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ ไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าติด แต่ดังนะครับผมไฟหน้าติดแต่ดัง ครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดสองด้านเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับผม ไม้ขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับผมน้ำไม่ดัน โอเคเดี๋ยวขับให้ดูครับผมเดี๋ยวขับให้ดู ตัวนี้มีสี่เกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยแล้วก็มี low high นะครับ เหมาะสำหรับงานลงน้ำนะครับตัวนี้ ลงน้ำ ไม่ติดหล่มแน่นอนนะครับ อิเซกิ พิโกโลครับ ที พี ซี สองหนึ่งสาม นะครับล้อแท็กครับคันนี้ มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินราคาแจ้งกันอีกทีนะครับผมแจ้งกันอีกหนึ่งครั้งนะครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผมคันนี้จะได้แบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ นะครับรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินล้อแท็กแบบนี้เอาไปทำนาได้เลยนะครับพี่น้อง คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมนะครับสนใจโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมที่ตั้งร้านนะครับอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านพระหมู่หกตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับมาไม่ถูกมาไม่พบนะครับโทรมาก่อนศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกกับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ